Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ครับ ปี 62 ครับ หลังจากที่ผ่านมาเนี่ย พี่เฉลย PAT1 ปี 63 แล้วก็วิชาสามัญปี 63 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ขอวนกลับมาที่ PAT1 อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเอกสารนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนาะที่สำหรับน้องที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนครับที่แปะให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าน้องที่ดูใน YouTube นะครับดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับลิงก์ข้างล่างโอเคไหมทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ ไปนะครับวันนี้เราเริ่มที่ข้อที่ 1 เลยตอนที่ 1 ก่อนนะครับคือตอนที่1เนี่ยมันจะมี1ถึง30นะครับข้อละ6คะแนนนะครับโอเคปะอ่ะทีนี้ข้อที่ 1 เขาว่าอย่างไงนะครับข้อที่ 1 เขาบอกว่านะครับกำหนดให้ p นะครับ p เนี่ยนะครับแทน2กำลัง67น้อยกว่า5กำลัง30 p แทนนี้เนาะและก็นะครับแล้วก็ q เนี่ยแทน2กำลัง69นะครับมากกว่า5กำลัง31เขาบอกว่าประพจน์นะครับ q ก็ต่อเมื่อนะครับ not p ถ้าแล้วกับ q เนี่ยมีค่าความจริงเนี่ย ตรงกับค่าความจริงของประพจน์ใดต่อไปนี้ อันนี้เป็นตรรกศาสตร์นะครับแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันมีค่าความจริงตรงกับประพจน์ใดเราต้องหาค่าความจริงของอีเจ้าอันนี้ก่อนแต่ก่อนหาค่าความจริงของตัวนี้ของประพจน์นี้เราต้องหาค่าความจริงของ p และ q ก่อนนั่นคือเช็คว่าเอ๊ะ e เนี่ยมันน้อยกว่าจริงหรือเปล่าแล้วก็ e ตัวเนี้ยมันมากกว่าจริงหรือเปล่าเนาะฉะนั้นทุกคนครับก่อนอื่นเลยพี่ขอเขียนคุณสมบัติข้อหนึ่งครับที่เราต้องใช้ในการทำข้อนี้นะครับก็คือสมบัติของอสมการเนาะถ้าเกิดว่านะครับเรามี a น้อยกว่า b และนะครับและ c ครับน้อยกว่า d แล้วเราจะได้ว่าแล้วเนาะ ถ้าเราจับคูณกันเหมือนอารมณ์เราจับสมการคูณกันนะทุกคนแต่นี้เป็นอสมการนะครับ a คูณ c ก็ย่อมน้อยกว่า b คูณ d โอเคไหมพี่จะใช้สมบัติข้อนี้ครับในการช่วยในการเช็คว่าอะไรมันมากกว่าอะไรมันมากอะไรมันน้อยกว่าเนาะอ่ะเช็ค p ก่อนทุกคนครับ เริ่มจากประพจน์ p นะครับประพจน์ p ทีนี้ทุกคนครับ มันมี2ยกกำลังตั้ง67กับ5ยกกำลัง30ใช่ไหมครับเวลาเราจะพิจารณาค่าที่มันเยอะๆเนี่ยเราควรที่จะเอาค่าที่มันน้อยๆก่อนเช่นเอาเลขฐานมันมาคิดแน่นอนเรารู้แล้วล่ะว่า2เนี่ยน้อยกว่า5จริงไหม2น้อยกว่า5จริงไหมครับทุกคนครับเราต้องพยายามยกกำลังให้เป็นค่าที่มันใกล้เคียงกันเพื่อได้เปรียบเทียบกันได้ง่ายๆโอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับถ้าสมมุติว่าพี่ลองยกกำลัง4 2กำลัง4เนาะ2กำลัง4เนี่ยนะครับมันเป็น16จริงป่ะ16มันใกล้เคียงกับเลขอะไรนะของ5ที่เป็นเลขยกกำลังปรากฏว่ามันใกล้เคียงกับ25ซึ่ง25เนี่ยมันมากกว่า16จริงป่ะ25เกิดจาก5กำลัง2เนาะโอเคป่ะนั่นหมายความว่าเรามี2กำลัง4ครับน้อยกว่า5กำลัง2แน่ๆแล้วโอเคป่ะเก็บไว้ตัวหนึ่ง เก็บไว้นะครับเก็บ2กำลัง4น้อยกว่า5กำลัง2ไว้ทีนี้ทุกคนครับพี่ก็นะครับ จะเริ่มนะครับจากอะไร พี่เริ่มจากตัวนี้ครับทุกคนครับต่อไปพี่ก็ขยับไปค่าที่มัน advance มากขึ้นคือค่าที่มันมากขึ้นนะครับแต่ค่าของเลข2ยกกำลังเนี่ยกับ5ยกกำลังเนี่ยต้องใกล้ๆเคียงกัน5ยกกำลังที่เรารู้แล้วก็คุ้นชินเราเห็นกันบ่อยๆคือ625จริงไหม625ครับเป็น5ซึ่ง625เนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจาก5ยกกำลัง4จริงไหม แล้วเลขอะไรเนาะที่มันใกล้เคียง625สำหรับ2ปรากฏว่ามันเป็น2ยกกำลัง9ครับซึ่ง2ยกกำลัง9เนี่ยมันเท่ากับ512ทุกคนครับ พี่เริ่มจากตัวนี้เนาะ นั่นหมายความว่า2กำลัง9เนี่ยมันก็ยังน้อยกว่า5กำลัง4อยู่โอเคปะฉะนั้นทุกคนครับ2กำลัง9เนี่ยยังน้อยกว่า5กำลัง4อยู่ ทีนี้เมื่อเรารู้2กำลัง9น้อยกว่า5กำลัง4แล้วพี่ก็จัดการลองยกกำลังมันให้มันใกล้เคียง e 67กับ30มากที่สุดงั้นพี่ขอยกกำลัง7ทุกคนครับ ยกกำลัง7สองข้างเนาะก็ยังจริงอยู่ใช่ไหมครับ2กำลัง9ทั้งหมดกำลัง7ก็จับเลขชี้กำลังมาคูณกันได้2กำลัง63จริงไหมน้อยกว่า5กำลัง28เริ่มใกล้เคียงแล้วทีนี้ทุกคนครับพี่มีตัวนี้ทุกคนดูให้ดี พี่มีตัวนี้ตัวที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยคือ2กำลัง4เนี่ยน้อยกว่า5กำลัง2พี่ก็จับเอา2กำลัง4นะครับที่น้อยกว่า5กำลัง2เนี่ย คูณที่อสมการของเราคืออสมการนี้ โอเคปะโดยใช้คุณสมบัติตัวนี้ครับถ้า a น้อยกว่า b ใช่ไหมครับและ c น้อยกว่า d แล้วถ้าจับคูณกันก็ยังน้อยกันอยู่โอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับพี่ก็จัดการแบบนี้เลยเอา2ยกกำลัง4เนาะ คูณฝั่งซ้ายเนาะแล้วก็5กำลัง2เนี่ยคูณฝั่งขวาสมบัติข้อนี้ไงทุกคนครับโอเคปะเรามีอีนี่เนาะกับอีนี่ถ้าจับคูณกันก็ยังน้อยกันอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นทุกคนครับ2ยกกำลัง4คูณกับ2กำลัง63มันคือ2กำลัง67ไหม เนาะจับเลขชี้กำลังบวกกันเนาะ2กำลัง67น้อยกว่า5กำลัง30จริงปะงั้นข้อนี้เขาบอกว่าอะไรนะ P เขาบอกว่า2กำลัง67น้อยกว่า5กำลัง30ก็เป็นไงครับก็จริงนั่นเอง โอเคปะในเมื่อจริงปุ๊บเราก็จะได้ว่า P เป็นอะไรครับดังนั้น P ก็มีค่าความจริงเป็นอะไรครับ P มีค่าความจริงเป็น จริงนั่นเองโอเคทุกคนได้มาแล้วครับว่า P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง โอเคเนาะต่อไปทุกคนครับเราไปคิดหา Q ต่อแบ่งซีกหลักการเดียวกันแต่ทุกคนครับถ้าเกิดได้ P เนี่ย Q มันหาง่ายๆอยู่แล้วเพราะอะไรข้อนี้ใจดีแอบใจดีนิดนึงก็คือไอ้เจ้าเลขฐานเนี่ยคือ2กับ e 5มันคือเหมือนกับ e ฐานของประพจน์ P เลยจริงปะฉะนั้นพี่ก็เริ่มจากง่ายๆเลยครับพี่เริ่มจากเรารู้จากข้อที่1เนาะไอ้จากข้อ P นะครับว่าเรารู้ว่า e 2กำลัง67เนี่ยทุกคนครับมันน้อยกว่า5กำลัง30เนาะ จริงปะจากตรงนี้เนาะและเรารู้ว่าทุกคนครับ 2เนี่ยยกกำลัง2มันได้4มันน้อยกว่า5กำลัง1ป่ะ น้อยกว่าเนาะจริงป่ะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ว่าจับคูณกันเหมือนเดิมครับพี่ก็เลยได้ว่าไอ้เจ้า2กำลัง67นะครับคูณกับ2กำลัง2เนาะย่อมน้อยกว่า5กำลัง30ครับคูณกับ5กำลัง1จริงไหม ฉะนั้นมันก็กลายเป็น2กำลัง69น้อยกว่า5กำลัง31แล้วอีประพจน์ Q มันบอกว่าอี2กำลัง69เนี่ยมันดันมากกว่าแสดงว่าเป็นไงครับก็เลย ผิดเนาะฉะนั้นประพจน์ Q เป็นอะไรครับประพจน์ Q ดังนั้นประพจน์ Q ก็มีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเอง เก็ตปะเก็ตปะแบบนี้เนาะฉะนั้นทุกคนครับตอนนี้เราได้ประพจน์ P และ Q แล้วคือประพจน์ P เป็นจริงประพจน์ Q เป็นเท็จงั้นเราลองเช็คอีประพจน์ที่เขาบอกดิอีประพจน์ที่พี่และสีแดงเนาะก็คืออีประพจน์ดังนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ อีเจ้า Q ก็ต่อเมื่อเนาะก็ต่อเมื่อกับ not P นะครับถ้าแล้วกับ Q จะมีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยเราก็ลองแทนค่าลงไปเลยครับ P นะครับมีค่าความจริงเป็นอะไรครับ P มีค่าความจริงเป็นจริงโอเคปะเมื่อ not ปุ๊บก็กลายเป็น F จริงมาเป็นเท็จ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะแล้วก็ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จที่ทุกคนครับก็ต่อเมื่อมันจะเป็นจริงได้คือหน้ากับหลังต้องเหมือนกันมีค่าความจริงเหมือนกันเนาะงั้นนี่คู่นี้เป็นจริงทีนี้เมื่อเป็นจริงมันถ้าแล้วกับ F ถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จกรณีเดียวเลยคือกรณีที่หน้าจริงหลังเท็จแสดงว่าอีนี่ได้อะไรครับได้เท็จนั่นหมายความว่ามันมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองทุกคน โอเคปะงั้นเรามาเช็คดีครับว่าเอ๊ะประพจน์ในช้อยข้อไหนเนี่ยที่มีค่าความจริงเป็นเท็จมาไล่เช็คกันทุกคนครับ ข้อ1นะครับ Q เป็นอะไรนะ Q เป็นเท็จนะครับ P เป็นจริงจริงไหมแล้วก็ P เป็นอะไรครับ P ก็เป็นจริงเนาะ ดูดิมันได้อะไร เท็จและจริงได้อะไรครับเท็จและจริงได้เท็จเท็จแล้วจริงก็ได้นะครับได้จริงนั่นเอง โอเคปะงั้นข้อที่1ได้จริงไม่ใช่โอเคปะต่อไปช้อยข้อที่2ครับ P เป็นจริงเนาะ Q เป็นเท็จครับ P เป็นจริง Q เป็นเท็จเนาะดูดิได้อะไร อีเจ้าตัวนี้ครับ T ก็ต่อเมื่อ F เท็จเนาะเป็นเท็จนะครับอีนี่นะครับอีนี่เป็นอะไรเนี่ยอีนี่เป็นอะไรเป็นเท็จด้วยเท็จแล้วเท็จย่อมได้อะไรครับเท็จแล้วเท็จก็ได้จริง งั้นข้อ2ก็ไม่ใช่ต่อไปข้อ3ดูสิครับได้อะไร not Q ครับ Q เป็นเท็จ not Q ก็จริง P เป็นจริงส่วน Q เป็นเท็จจบและข้อนี้เห็นภาพชัดและจริงแล้วจริงได้จริงแล้วก็จริงแล้วเท็จก็ย่อมได้เท็จงั้นตอบช้อยข้อไหนครับตอบช้อยข้อ3โอเคปะนะครับแบบนี้ได้มาแล้วคือช้อยข้อ3ทีนี้มาดูดิว่าทำไมอีก2ข้อมันจึงผิดนะครับ P เป็นจริง Q เป็นเท็จใช่ไหมครับเมื่อเจอกับอะไรครับเมื่อเจอกับ not นิเสธก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นจริง จริงก็ต่อเมื่อจริงก็ได้จริงเนาะเมื่อและกับจริงก็เลยได้จริงอยู่เพราะ P เป็นจริงต่อไปข้อที่5ทุกคนครับ P เป็นอะไรครับ P เป็น จริง not Q เป็นเท็จไอ้ not Q เป็นอะไร not Q เป็นเท็จ not Q เป็นจริง P เป็นจริงโอเคปะจริงและจริงได้จริงจริงก็ต่อเมื่อจริงก็จริงงั้นข้อที่ถูกคือข้อ3เพราะมีค่าความจริงเป็นเท็จเหมือนกันโอเคปะเก็ตไหมทุกคนครับถ้าคนไหนยังฟังพี่แล้วอธิบายยังไม่เคลียร์นะครับยังไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยเนาะหรือทักแชทมาถามพี่ก็ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ไปดูข้อต่อไป ข้อ2ครับเขาบอกว่าอะไรเนี่ยเขาบอกให้ r แทนเซตจำนวนจริงเนาะเขาบอกว่าประพจน์นะครับประพจน์ for some x for some x เนาะ ของ4กำลัง x บวก2กำลัง x เนี่ยเท่ากับ72มีค่าความจริงเป็นจริงทุกคนครับเขาบอกว่าเมื่อเอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตในข้อใดต่อไปนี้การที่ตัวนี้มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับแสดงว่ามีอย่างน้อย1ตัวในเอกภพสัมพัทธ์ต่อไปเนี้ย แทนลงไปแล้วเนี่ยทำให้มันเป็นจริงฉะนั้นทุกคนครับพี่ขอแก้สมการนี้ก่อนจะได้รู้ว่า x เป็นค่าอะไรโอเคปะเราไม่ต้องไปเช็คทีละตัวนะไม่ต้องไปแก้สมการทีละช้อยนะครับเราทำแบบนี้ทุกคนครับเราหามาก่อนว่าเอ๊ะ x เป็นอะไรเอ่ยแล้วลองเอา x ตัวนั้นเนี่ยไปแทนในเอกภพสัมพัทธ์ทีละตัวดิว่า x ตัวที่ทำให้อีสมการเนี่ยเป็นจริงเนี่ยมันอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์อันไหน โอเคปะซึ่งถ้ามันอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์อันนั้นมันก็ต้องทำให้อีเงื่อนไขพวกเนี้ยเป็นจริง โอเคปะเงื่อนไขแต่ละข้อเป็นจริงงั้นขอแก้สมการก่อนเนาะอ่ะทุกคนครับพิจารณาทุกคนครับพิจารณา อีเจ้า4กำลัง x เนาะทุกคนบวกกับ2กำลัง x ครับเท่ากับ72ทุกคนครับ4กำลัง x พี่เขียนใหม่ได้ปะเป็น2กำลัง2เนาะทั้งหมดกำลัง x ก็ย่อมได้จริงปะอันนี้เป็นสมการ x โปนะครับเสร็จแล้วพี่เขียนใหม่เป็น2กำลัง x ทั้งหมดกำลัง2จริงปะคุณสมบัติเลขยกกำลังเนาะสลับที่กันได้นะครับและก็บวกกับ2กำลัง x ลบ72พี่ย้าย72มาลบแล้วกันเนาะเท่ากับ0ทุกคนครับมอง e ตัวนี้นะครับมอง e ตัวนี้ เป็นตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งก็ได้อ่ะพี่ก็มองอ่ะสมมติใครยังดูไม่ออกเนาะก็สมมุติเป็นตัวแปรแล้วกันให้ a เท่ากับ2กำลัง x ครับพี่ก็จะได้ว่ากลายเป็น a ยกกำลัง2เนาะบวกกับ a ลบ72เท่ากับ0ครับทีนี้กลายเป็นพหุนามและน้องแยก2วงเล็บปกติแล้วครับแยก2วงเล็บออกมานะครับก็จะกลายเป็น a กับ a แน่ๆนะครับกลายเป็นอะไรบ้างเอ่ยกลายเป็น a บวก9ครับกับ a ลบ8แต่ a นะครับ เราแทนด้วยอะไร a เนี่ยเราแทนด้วย2กำลัง x จริงป่ะแทนกลับเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ2กำลัง x เนาะลบ8นะครับบางคนถ้าใครคล่องแล้วก็เขียนบรรทัดนี้เลยก็ได้นะโอเคป่ะแต่ถ้าใครยังไม่คล่องพี่ก็สมมุติให้เห็นเป็นตัวแปรแล้วกันนะครับแสดงว่าแสดงนั่นเองครับมึงยังจะเล่นทุกคลิปนะครับทุกไลน์ด้วยนะครับ2กำลัง x เท่ากับอะไรครับลบ9แล้วก็8จริงไหม ทุกคนครับทีนี้2กำลัง x เป็นลบ9มันมีไหม ในเมื่อฐานเป็น2ยกกำลังแล้วมันจะได้ค่าเป็นลบ9ไหมไม่มีแสดงว่ามีแค่ตัวเดียวอ่ะทุกคนครับก็คือ2กำลัง8ไอ้เท่ากับไม่ใช่ทุกที2กำลัง x ก็เท่ากับ8จริงไหมแสดงว่าเราก็พิจารณาตัวนี้ครับ2กำลัง x เนาะ เท่ากับ8ซึ่ง8คืออะไรครับ8ก็คือ2กำลัง3จริงไหม จริงไหมแสดงว่า x คืออะไรครับ x คือ3ครับดังนั้น x คือ3ทุกคน แสดงว่า x เป็น3เนี่ยนะครับเป็นตัวเดียวที่ทำให้ e เนี่ยเป็นจริง สมการนี้เป็นจริง เราก็ไปลองไปดูซิว่า ex เป็น3เนี่ยมันอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ตัวไหน โอเคปะถ้ามันอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ตัวนั้นก็แสดงว่าเอกภพสัมพัทธ์อันนั้นแหละทำให้ e ประพจน์เนี่ยเป็นจริงโอเคปะอ่ะเอาไปเช็คครับ ข้อที่ 1 ก่อนนะครับไม่ต้องไปหาแก้สมการนะครับว่า e ตัว e choice ข้อไหนมีเลข 3 อยู่เราเอาเลข3เนี่ยไปแทนไปเลยโอเคปะแล้วดูดิว่ามันทำให้อสมการหรือเงื่อนไขข้อไหนมันเป็นจริงแทนแบบนี้เลยครับข้อที่1เนาะเอาไปแทนเลยนะครับแทน x ด้วยเท่าไหร่แทน x ด้วย3เนาะนะครับ ก็2คูณกับ3ครับลบกับ3ดูดิมันน้อยกว่าเท่ากับ7จริงหรือเปล่า เท่าไหร่เนี่ย3 2 6 6ลบ3ไม่จริงจริงไหมเพราะอันนี้ได้ f 3 f 3มันน้อยกว่า7จริงไหมไม่จริงข้อ1ไม่ใช่เนาะต่อไปเช็คข้อ2ครับทุกคนครับ3 f ของ3เนาะคูณกับ3ครับลบ2เนาะมากกว่า7จริงไหม3 3เป็น9 9ลบ2เหลือ7จริงไหม มันก็เป็นไงเนี่ยโอ้ทุกคน <laughs> พี่มึน <laughs> f 3น้อยกว่า7จริงไหมจริงมึนแล้วกูนะครับโอเคว่า f ของ3 f ของ3ได้3ไง3น้อยกว่า7จริงงั้นตอบ choice ข้ออะไรละตอบ choice ข้อที่1ละแต่ลองไปดู choice ที่เหลือดิว่า มันผิดยังไงนะครับอีนี่3คูณ3เป็น9 9ลบ2เหลือ7 7มากกว่า7เป็นไงครับเท็จเนาะเท็จนะครับไม่จริงนะครับต่อไป choice ข้อ3นะครับแทน x ได้3นะครับ3กำลัง2เนาะกลายเป็น3กำลัง2บวกกับ8ครับเท่ากับ6คูณกับ3เนาะเป็นเท่าไหร่เนี่ย3 3 9 9บวก8 17 17เท่ากับ18ไม่ใช่นะครับข้อ3ก็เลยไม่ใช่ข้อที่4ครับเช็คต่อข้อที่4แทน x ลงไปด้วย3นะครับ3ลบ3นะครับมากกว่า1จริงไหม3ลบ3ได้0ทุกคน0มากกว่า1จริงไหมไม่จริงนะครับและ choice ข้อสุดท้ายครับข้อที่5ข้อที่5ข้อที่5เขาบอกว่า f ของ x เนาะ x คือ3นะครับแทนลงไปด้วย3บวก1เนี่ยน้อยกว่า3 f 3บวก1ได้4เนาะ4น้อยกว่า3ป่ะไม่ใช่ก็เลยตอบ choice ข้อ1นั่นเองโอเคป่ะเบอร์นิดนึงไว้เฮ้ย <laughs> โอเคว่าตอบ choice ข้อที่1นั่นเองครับทุกคนไม่งงนะไม่งงนะครับ นะครับอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆอสมการนะครับอาจเป็นเปรียบเทียบอสมการแล้วก็ expo ผสมนิดหนึ่งนะครับโอเคป่ะถ้าใครยังไม่คล่องพวก expo หรือว่าแก้สมการพวกนี้ โดยสมการค่าสมบูรณ์พวกนี้สามารถไปดูย้อนหลังได้เลยครับทั้งในเพจด้วยหรือใน YouTube ก็ได้นะใน YouTube เนี่ยไปเข้า playlist ครับแล้วก็ไปเข้าอีตรงฟังก์ชัน exponential แล้วน้องก็ไปไล่ดูเลยครับว่าจะเอาหัวข้อไหนโอเคปะเช่นเดียวกับระบบจำนวนจริงเหมือนกันน้องก็ไปเข้า playlist ที่เป็นระบบจำนวนจริงแล้วน้องก็ไปเลือกที่เป็นค่าสมบูรณ์หรืออสมการค่าสมบูรณ์แบบนี้โอเคปะแล้วมีชีตให้ด้วยนะครับมีชีตให้ทุกคลิปแน่นอนถ้าสงสัยตรงไหนก็มาถามพี่แล้วกันโอเคเนาะอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่3ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับเขาบอกว่าให้ A เนี่ยนะครับเป็นเซตของจำนวนเต็มทั้งหมดครับทุกคนครับที่สอดคล้องกับอสมการนี้นี่อสมการ f ของ x กำลัง2ครับลบ 2x ลบ x น้อยกว่าเท่ากับ4ทุกคนครับโจทย์ต้องการอยากรู้อะไรครับโจทย์ต้องการอยากรู้จำนวนนะครับสมาชิกของ power set A ทุกคนครับย้ำนะว่า power set A ทุกคนครับ ทบทวนเรื่องเซตนิดหนึ่งถ้าเราจะหาจำนวน power จำนวนสมาชิกของ power set A หาไงครับ จำได้ปะจำได้ไหม จำได้ไหมเอ่ยหาจำนวน power set ของ set A หาไงนะ หาจาก จำนวน power set เนาะของ set A มันก็คือ2กำลัง n นั่นเองเมื่อ n คืออะไรครับเมื่อ n คือ จำนวนเนาะ นะครับเมื่อ n เนี่ยเท่ากับจำนวนสมาชิกของ A โอเคปะก็คือพูดง่ายๆถ้าสมาชิกของ A มีกี่ตัวเอาไปเป็นเลขชี้กำลังสองแล้วก็คิดออกมาอันนั้นคือจำนวนสมาชิกของ power set โอเคปะฉะนั้นทุกคนครับเรามาดูต่อ งั้นเราต้องรู้ก่อนว่า ex ที่สอดคล้องกับ e สมการค่าสมบูรณ์นี้มีอะไรบ้างและย้ำนะต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยครับทุกคน จำนวนเต็มอย่างเดียวเท่านั้นฉะนั้นเอาอสมการนี้มาพิจารณาครับ โอเคเนาะ f ครับของ x กำลัง2นะครับลบ 2x เนาะลบ x ครับน้อยกว่าเท่ากับ4ทุกคนครับพี่ย้ายข้างเนาะทีนี้กลายเป็น f x กำลัง2นะครับลบ 2x น้อยกว่าเท่ากับ x บวก4ทุกคนครับถ้าเป็น f นะครับค่าเป็นค่าสมบูรณ์เนาะแล้วน้อยกว่าเท่ากับเป็นตัวแปรอีกฝั่งหนึ่งเราเป็นไงครับเราใช้นิยามค่าสมบูรณ์ที่เป็นน้อยกว่าเท่ากับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าตัวใน f นะครับตัวใน f คือ x กำลัง2ลบ 2x เนี่ยถ้าเป็นน้อยกว่าเนาะอยู่ระหว่างตัวข้างนอก f ที่ติดลบจริงไหมครับแล้วก็ ที่เป็นบวก โอเคปะงั้นต้องแยกคิด2เคสละอีกเคสนี้เคสหนึ่งแล้วก็อีกเคสนี้เคสหนึ่งโอเคปะอ่ะทีนี้ไปดูครับพิจารณาตัวแรกก่อนพิจารณานะพิจารณาเนาะพี่ตีกรอบให้นะครับเราต้องเอานี้ไปคิด2เคสนะ2เคสนะครับ2เคสเนาะ นะครับ พิจารณาอีเจ้านี้ก่อนลบ x บวก4ครับ น้อยกว่าเท่ากับเนาะน้อยกว่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x เนาะพี่ลบคูณเข้าไปนะครับเป็นลบ x ลบ4น้อยกว่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x ย้ายข้างทุกคนครับนี่เป็น0เนาะนี่กลายเป็น x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวก x แล้วก็บวก4จริงไหม คิดออกมานะครับจะได้เป็น x กำลัง2ลบ x แล้วก็เท่าไหร่เนี่ยบวก4น้อยกว่า0น้องก็จะแยก2วงเล็บแต่เผอิญว่ามันแยก2วงเล็บไม่ได้ จริงไหมครับถ้าแยก2วงเล็บไม่ได้เนี่ยน้องก็ต้องไปเข้าสูตรลบ b โอเคป่ะลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a จริงไหมแล้วน้องก็จะเห็นว่าใน root เนี่ยติดลบ ใน root ติดลบแน่นอนครับแสดงว่าเราแยก factor ยังไม่ได้อีกซึ่งจริงๆอันเนี้ยนะครับมันเป็นจริงทุกกรณีถ้าน้อง หัวไวนะและถ้าน้องสายตาแหลมคมน้องจะเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยอีเนี่ย x กำลัง2ลบ x เนาะแล้วพอบวกกับ4ปุ๊บยังไงก็แล้วแต่มันมากกว่า0อยู่แล้วไม่มีทางติดลบถ้าไม่เชื่อนะครับ ถ้าโนเบิร์ตเนี้ยยังดูไม่ออกเราจัดรูปให้อยู่รูปง่ายๆโอเคปะง่ายกว่านี้ทำยังไงนะครับพี่จัดรูปแบบนี้ทุกคนครับ พี่พยายามจัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ e ตัวนี้ทุกคนครับ x กำลังสองเหมือนเดิมเนาะ e ลบ x พี่เขียนแบบนี้เนาะลบ2คูณกับ x แล้วก็คูณกัน1ส่วน2ได้ปะ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง แล้วพี่ก็ต้องบวกหลัง e ตัวหลังต้องเป็นอะไรครับ e ตัวหลังต้องเป็น1ส่วน2กำลังสองเนาะพี่เลยบวกด้วยตัวหลัง1ส่วน2กำลังสองนั่นเองเนาะ อีนี่เหมือนเดิมนะบวก4เหมือนเดิมทีนี้พอพี่บวกเพิ่มด้วย1ส่วน2กำลังสองพี่ก็ลบมันทิ้ง จริงปะ ลบมันทิ้งด้วย1ส่วน2กำลังสองเนาะเดี๋ยวพี่เขียนดีๆนะครับลบด้วย1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสอง โอเคปะฉะนั้นทุกคนครับพี่ก็จะได้ว่า e พจน์นี้ e พจน์นี้ e พจน์นี้ e กลุ่มนี้พี่ยุบเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้โดยเป็นอะไรครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น x ลบกับ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2จริงปะเป็นกำลังสองแล้วและ e บวก4 e ตัวนี้บวก4ลบกับ1ส่วน2กำลัง2คือ1ส่วน4 4ลบ1ส่วน4จะได้คิดเลขในใจจะได้15ส่วน4แล้วน้องเห็นอะไรไหมว่า e ตัวนี้ทุกคนครับ e ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นบวก บวก e ตัวนี้เป็นบวกยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0อยู่แล้ว จริงไหมซึ่งอันนี้เป็นไงครับเป็นจริงเสมอ จริงเสมอแน่นอนโอเควันนี้พี่จัดรูปให้น้องดูแบบชัดๆเลยว่ามันจริงเสมอถ้าน้องมองภาพไม่ออกเนาะนะครับอ่ะหรือน้องจะไปใช้อีกวิธีหนึ่งที่พี่บอกตอนแรกก็ได้คือจับลบ b นะครับบวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac แล้วอีตัวใน root ทุกคนครับ e b กำลัง2ลบ 4ac มันจะติดลบน้องก็ไม่ต้องมาคิดเพราะมันแยกเพราะมันไม่มีคำตอบที่เป็นระบบจำนวนจริงอยู่แล้วโอเคปะอ่ะฉะนั้นทุกคนครับกรณีที่1คืออีซีกซ้ายเนี่ยไม่จริงไม่ต้องมาคิดงั้นเราไปคิดแค่ซีกขวามาดูนะครับ แบ่งซีกเนาะแบ่งซีกนะครับแบ่งซีก ต่อไปไปพิจารณากรณีซีกขวาครับพิจารณา x กำลัง2ลบ 2x ครับน้อยกว่าเท่ากับ x บวก4โอเคปะพิจารณาตัวนี้ทุกคนครับย้ายข้างมาเป็น x กำลัง2เนาะย้าย x มากลายเป็นลบ 3x นะครับแล้วก็ลบ4น้อยกว่าเท่ากับ0จริงปะ น้อยกว่าเท่ากับ0เนาะเป็นอะไรลิ้นพันวะ <laughs> โอเคเนาะงั้นแยก2เล็บได้ไหมแยกได้ทุกคนครับแยกมาแยกมาแยกมา น้อยกว่าเท่ากับ0เนาะ x ครับกับ x ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่แยกแล้ว x บวก1กับ x ลบ4เนาะทุกคนตอนนี้จบแล้ว แยก factor ได้เราก็เอาไปเขียนเส้นจำนวนใช่ไหมครับจับเท่ากับ0เพื่อหาค่าวิกฤตก็มีลบ4กับ4นั่นเองเนาะขวามือสุดใส่บวกลบและบวกครับโจทย์ต้องการน้อยกว่าเท่ากับ0เอาช่วงที่มันเป็นลบนั่นเองครับตึง นั่นหมายความว่า x ของเราอยู่ในช่วงไหน x อยู่ในช่วงปิดลบ1กับปิด4นั่นเองครับแสดงว่าเซต A เซต A คือเซตของจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับเงื่อนไขอสมการนี้งั้น A จะมีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเต็ม A ก็คือเลขจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่างปิดลบ1กับปิด4มีอะไรบ้างครับ ก็มีลบ1 0 1 2 3 4 ซึ่ง A มีกี่ตัวครับ A มีสมาชิกอยู่ 6 ตัวเนาะ แต่โจทย์ต้องการถามจำนวน power set ได้จำนวนสมาชิก power set ดังนั้นนะครับจำนวนสมาชิกใน power set A ก็คือ2กำลัง6นั่นเอง2กำลัง6ก็ตอบเท่าไหร่ครับ 64 ทุกคนเสร็จแล้ว งั้นข้อนี้ตอบ 64 ทุกคนครับ ตอบ choice ข้อไหนเนี่ย ตอบ choice ข้อที่ 5 ครับ เสร็จสิ้นอารมณ์หมาย ทุกคนครับ โอเคไหม ถ้าใครสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะเรียนเนื้อหาแบบเจาะลึกนะครับ ก็ไปเรียนได้ที่ไอ้เจ้ากลุ่มติวฟรีก็ได้นะ กลุ่มใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มติวฟรีเนาะ เข้าไปเรียนกลุ่มติวฟรีเลยครับ แล้วก็ในคลิปพี่ใน YouTube และในเพจก็มีเนื้อหาบทเรียนต่างๆ อัปเดตเรียบร้อยแล้ว น้องสามารถไปเรียนและมีชีตให้ด้วยนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวพี่แล้วก็เพื่อแบ่งปันเพื่อนๆน้องด้วยนะครับอย่าลืมนะทำตรงนี้ดูพี่สอนเสร็จสรรพแล้วเนี่ยเอาลองไปฝึกทำเองด้วยนะเพราะว่าในห้องสอบเนี่ยไม่มีใครช่วยน้องได้ครับ น้องต้องฝึกทำเองบ่อยๆ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้อง take action ครับ น้องต้องลงมือทำด้วยตัวเอง น้องถึงจะเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นเนาะนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้มาลุยกันที่ข้อ 4 5 6 นะครับ โอเค ไปแล้ว bye ทุกคนไปแล้วครับ bye bye ครับ bye bye ครับ